คนดีได้ดั่งใจสนับสนุนโดยปูนอินทรี
คำว่าของฟรีไม่มีในโลกอาจเป็นคำพูดที่เราได้ยินกันจนคุ้นหูแต่สำหรับนักกล้วยพ่อค้าขายข้าวแกงริมทางแห่งอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์คนหนึ่งกลับเลือกทำในสิ่งที่ตรงกันข้ามมากว่าสี่ปี
ผมคิดว่าของฟรีมีในโลกครับก็คือที่ร้านนี้แหละครับ
ร้านลุงกล้วยน่ะเด็กอนุบาลถึงมัธยมสามกินข้าวฟรี
ลุงกล้วยเขาใจดีครับสนับสนุนให้เรากินฟรีได้
หนูมากินนี่นานเท่าไหร่แล้ว
ตั้งแต่อนุบาลแล้วครับ
ตอนนี้อยู่ชั้นไหนครับ
ป สามครับ
หรือว่าแกจะตักให้เด็กก่อนไม่ใช่ว่าเอาของจากที่ว่าเหลือขายแล้วมาให้เด็กนะ
ใจบุญสุนทาน
ไม่เคยคิดค่าตอบแทนอะไรอยากให้หลายๆโครงการหลายๆหน่วยงานมาสนับสนุนพี่กล้วยด้วยค่ะ
การที่เราให้อาหารคนเนี่ยนะฮะดีที่สุดเลยถ้าเขาอิ่มแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็จะตามมาในสิ่งที่ดีๆถ้าตราบใดที่ยังผมยังทำอาชีพนี้อยู่หรือยัง มีร้านข้าวแกงของลุงกล้วยอยู่ก็เด็กๆได้ทานข้าวแน่นอนรับปากเลยครับ
คุณค่าของสิ่งที่นักกล้วยทำอาจไม่ใช่แค่การพิสูจน์ให้เราได้เห็นว่าของฟรีที่ไม่มีผลประโยชน์ยังมีอยู่ในโลกใบนี้เท่านั้นแต่นักกล้วยยังทำให้เราได้เห็นมากกว่านั้นนั่นก็คือความดียังมีอยู่ในโลกใบนี้เช่นเดียวกัน
การที่เราทำอะไรลงไปหรือเราต้องการสิ่งไหนตอบแทนกลับมา เราก็สมควรจะหยิบยื่นสิ่งนั้นให้เขาถ้าเราอยากได้ความดีเราก็ต้องทำความดีให้เขาก่อนผมว่าความดีนั้นจะตอบสนองแน่นอน